สุดท้าย ดรีมและริดดิกพูดคุยถึงแผนการที่โต๊ะ คุณพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการไปที่ภูเขาแห่งมนต์เสน่ห์ ใช่เพื่อให้คุณได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับอาวุธของคุณพูดตามตรงฉันอยากให้คุณใช้ใบมีดหรือไม่ก็เป็นนักเวททักษะของคุณที่มีความเฉลียวฉลาดจะทำให้คุณสามารถครอบงำคนในชั้นเรียนได้อาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่ฉันเข้าใจข้อดีของอาวุธพวกนั้นดีเร็วทรงพลังและคุณยิงได้เยอะเหมือนนักธนูแต่อาจจะดีกว่ายังไงก็ตามฉันรู้จักบางคนที่นั่นที่สามารถช่วยคุณได้แอร์และมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับสาวๆจริงๆแม้ว่าจะมีบางอย่างที่คุณอาจเข้าใจผิดเกี่ยวกับฉันโอ้บอกกันสิฉันไม่ได้วางแผนที่จะยึดติดกับการยิงเท่านั้นฉันวางแผนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับทุกด้านอัญญประกาศคู่อัญญประกาศคู่ริดดิกมองรินด้วยสีหน้าสับสนทำไมคุณจะแข็งแกร่งขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้รูปแบบเดียวการเบี่ยงเบนความสนใจอาจส่งผลต่อการเติบโตในอนาคตของคุณ ฉันไม่เห็นด้วยฉันคิดว่าวิธีเดียวที่จะแข็งแกร่งได้คือการเรียนรู้ทุกอย่างนักเวทและนักธนูเก่งในการต่อสู้ระยะไกลส่วนประเภทประชิดนั้นตรงกันข้ามหากคุณพบคนที่สามารถทำได้ทั้งสามอย่างพวกเขาจะไม่มีจุดอ่อน นั่นคือเหตุผลที่คุณมีทีมคุณหาเพื่อนเพื่อปกปิดจุดอ่อนของคุณในการต่อสู้และฉันบอกว่าคุณมีทีมที่ดีอยู่แล้วไอริสเป็นการต่อสู้ระยะประชิดลูน่าเป็นผู้รักษาและสนับสนุนคุณอยู่ในระยะไกลแล้วทำไมคุณถึงต้องการหากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมคุณทำได้เพียงแค่ทำให้การถ่ายภาพของคุณสมบูรณ์แบบ นั่นคือปัญหาฉันคิดว่าคุณคงลืมไปว่าทักษะการยิงของฉันมีถึงขีดสุดแล้วบวกกับวิธีการยิงกระสุนตรงๆก็ไม่มีศิลปะที่ลึกซึ้งอีกเหตุผลหนึ่งคือเพราะฉันต้องการรวมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการยิงของฉันฉันจำเป็นต้องเรียนรู้เวทมนต์เพื่อที่ฉันจะได้สร้างกระสุนและปืนที่ดีขึ้นและฉันจำเป็นต้องเรียนรู้การต่อสู้ด้วยดาบเพื่อจะได้ป้องกันตัวเองในระยะประชิดและเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้นอัญญประกาศคู่ คุณแน่ใจหรือว่าคุณทำได้ผมไม่อยากให้คุณทำลายอนาคตของคุณเพราะความทะเยอทะยานของคุณสูงเกินไป ฉันทำได้และฉันจะทำได้ฉันตายไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะความสิ้นหวังครั้งนี้ฉันมีโอกาสนั่นและฉันก็ได้ตำแหน่งของฉันด้วยอย่าลืมว่าฉันได้รับความชำนาญเร็วขึ้นห้าเท่านั้นมาหนึ่งร้อยปีไม่ใช่เหรอขององค์การฝึกฝนในรอบยี่สิบปี ดอกจันถอนหายใจดอกจันฉันลืมชื่อเรื่องมานั้นไปแล้วเอาละไอ้หนูฉันจะไม่โน้มน้าวคุณเป็นอย่างอื่นภูเขาจะเป็นเป้าหมายแรกของเราตกลงฉันแค่อยากรู้ว่าจะไปที่ไหนคุณมีแผนที่ไหม ฉันทำที่นี่ริดดิกเรียกแผนที่ออกมาวางบนโต๊ะมีป่าและพื้นที่โดยรอบ โซเฟียได้รับแล้วดรีมพยักหน้าให้เธอ เข้าใจแล้วแม้ว่าที่นี่จะไม่มีทิศทางดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะรู้ว่าไปทางไหนแน่นอนฉันไม่เป็นไรเราจะให้คุณดูสิ่งนี้ด้วยอืมริดดิกหยิบแผนที่อื่นออกมายกเว้นแผนที่ใหญ่กว่ามากเขาที่มันลงบนโต๊ะ นี่คือแผนที่โลกสามทวีปสี่อาณาจักรมนุษย์สามมนุษย์ดรีมศึกษาแผนที่ทวีปมนุษย์เป็นรูปวงรีกว้างอาณาจักรมนุษย์ทั้งสี่ถูกจัดไว้โดยมีระยะห่างระหว่างพวกเขามากภูเขาเอนแชนเต็ดอยู่ใกล้จุดสูงสุดซึ่งมีเทือกเขาอยู่อาณาจักรทหารรับจ้างอยู่ใกล้กับมุมทางตะวันออกเฉียงใต้ของวงรีที่นี่ยังเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังทวีปอื่นอีกด้วยสปายเกือบจะอยู่ตรงกลางของทวีปในขณะที่ซอสคูอยู่ทางด้านขวาของชายฝั่งและรอบๆอาณาจักรเหล่านั้นยังมีอาณาจักรอื่นๆอีกมากมายซึ่งมีขนาดเล็กกว่ามากแต่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่า สี่จักรวรรดิชอบครอบครองพื้นที่รอบๆพวกมันหรือไม่ใช่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ล่าสัตว์หรือดันเจี้ยนทั้งหมดพวกเขาไม่ชอบยอมแพ้และห้ามไม่ให้อาณาจักรใดบุกรุก เดี๋ยวก่อนคุณพูดว่าคุกใต้ดินอะไรพวกนั้น ดันเจี้ยนเป็นพื้นที่ว่างที่กักขังมอนสเตอร์มีบางส่วนที่ปรากฏขึ้นและหายไปแต่บางอันจะไม่ปรากฏขึ้นพวกมันถูกควบคุมและมีเพียงผู้ที่มีระดับที่กำหนดเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้เมืองต่างๆมักจะสร้างขึ้นรอบๆพวกมันเนื่องจากผู้คนต้องการหาเงินจากวัสดุที่ได้จากมอนสเตอร์ซึ่งรวมถึงหินมานาด้วยอัญญประกาศคู่นั่นเป็นข้อมูลสำคัญสักหน่อยหินมานาใช้ทำอะไรได้บ้าง การประดิษฐ์เป็นส่วนใหญ่และบางครั้งการร่ายเวทนักประดิษฐ์ใช้มันสำหรับหลายสิ่งหลายอย่างแต่ผู้วิเศษสามารถใช้พวกมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับเวทมนต์เจ๋งมากมีอะไรอีกมากที่ฉันต้องเรียนรู้แต่นั่นจะไม่เกิดขึ้นในวันนี้ จริงๆพรุ่งนี้เราจะไปหมู่บ้านกันป่าของเราตั้งอยู่ใต้ภูเขาเอนแชนเต็ดพื้นที่นี้ไม่มีใครปกครองหมู่บ้านนี้อยู่ชานเมืองของอาณาจักรใกล้เคียงที่บริหารโดยนักเวทคลาสสาม น่าสนใจเราจะไปที่เมืองหลวงของอาณาจักรกันดีไหมใช่มันกำลังมาเอาละถ้าอย่างนั้นการเตรียมการขั้นสุดท้ายจะทำในวันพรุ่งนี้ดรีมตื่นขึ้นกับริดดิกหลังจากจบการสนทนาเพื่อเข้านอน วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาอยู่ที่บ้าน สาวๆค่อนข้างกระวนกระวายเพราะไม่เคยออกไปนอกป่าเลยพวกเขาพยายามหากิจกรรมทำแต่สุดท้ายกลับไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในทางกลับกันความฝันอยู่ในห้องของเขาเขากำลังนอนอยู่บนเตียงโดยมีบางอย่างอยู่ในมือ ฉันถูกใครบางคนทิ้งฉันไว้ที่นี่คนที่สามารถช่วยฉันและพาฉันข้ามโลกได้และจดหมายฉบับนี้คือสัญญาเช่าชีวิตของฉัน อัญญประกาศคู่ คนที่มอบความสามารถให้กับคุณด้วยอย่าลืมคำพูดนั้นในชื่อเรื่องของคุณเห็นได้ชัดว่าระบบเป็นศัตรูแปลกๆไม่ว่าจะด้วยวิธีใดคำตอบจะตามมาหลังจากที่คุณได้รับความแข็งแกร่งแล้วดรีมครุ่นคิดถึงอนาคตขณะถือจดหมายที่ได้รับเมื่อมาที่นี่ครั้งแรกเปิดออกมาก็ไม่ยับ ดอกจันก๊อกก๊อกดอกจันมีคนเคาะประตูดรีมเดาได้เลยว่าเป็นใคร มันเปิดอัญญประกาศคู่ ดอกจันคลิกดอกจันสวัสดีอัญญประกาศคู่สวัสดีลูน่าลูน่าเดินเข้าไปในห้องและปิดประตูตามหลังเธอ เธอสวมหูฟังไว้ที่คอและสวมเสื้อผ้าที่เขาหามาให้โดยเฉพาะกางเกงโยคะและเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายดรีมจ้องมองเธออยู่ครู่หนึ่ง บางสิ่งผิดปกติลูน่าฉันควรหาเสื้อผ้าที่คุณใส่แล้วดูไม่เซ็กซี่นะคะปรัชนีทำไมเพราะผู้ชายในโลกนี้ไม่รู้จักวิธีควบคุมตัวเองต่อหน้าโจรที่แสนอร่อยดี delicious คำนี้ใช้แปลกๆอัญญประกาศคู่ฉันจะหาอะไรให้คุณจนกว่าจะถึงตอนนั้นไปเอาของอร่อยๆนั้นมาที่นี่ ดอกจันคำดอกจันลูน่าหัวเราะเบาๆและเดินเบียดตัวลงไปข้างๆดรีมและเริ่มกอด นั่นจดหมายอะไรฉันพบสิ่งนี้อยู่ข้างฉันเมื่อฉันถูกทิ้งที่นี่ครั้งแรกข้อความบนนั้นน่าทึ่งมากอัญญประกาศคู่ ลูน่าชื่นชมงานเขียนขณะที่เธออ่านเมื่อเธอทำเสร็จแล้วดรีมก็เก็บมันกลับเข้าไปในช่องเก็บของของเขา แล้วคนที่พาคุณมาที่นี่ก็มอบจดหมายฉบับนั้นให้คุณเหรอฉันคิดอย่างนั้นไม่มีคำอธิบายอื่นใดดอกจันถอนหายใจดอกจันดรีมสูดหายใจลึกและขยับเข้าไปใกล้ลูน่าเพื่อปลอบโยนกังวลเกี่ยวกับการจากไปหรือเปล่าใช่แต่ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันได้เจอผู้คนใหม่ๆแล้วเราจะได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวใหม่ทุกอย่างจะใหม่หมดพ่อบอกเราหลายอย่างแต่ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นพวกมันในที่สุดดีจังฉันก็สนใจเหมือนกันว่าโลกนี้มีอะไรให้บ้างดรีมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้สำรวจโลกแฟนตาซีนี้ในที่สุดเขาจะได้เจอผู้คนใหม่ๆได้รับความรู้ใหม่ๆและเขาก็พร้อมสำหรับทุกสิ่งพวกเขาทั้งสองอยู่อย่างนั้นชั่วขณะหนึ่งแม้ว่าเธอจะพูดเป็นอย่างอื่นแต่ดรีมก็รู้สึกได้ว่าลูน่าประหม่าแค่ไหนมันสมเหตุสมผลแล้วเธออาจจะไม่กลับมาที่นี่อีกบ้านที่เธออาศัยอยู่ตั้งแต่เธอยังเด็กกับพี่สาวและพ่อของเธอมันสะดวกสบายปลอดภัยเธอรู้ว่าเธอต้องจากไปและต้องการเช่นกันแต่มันเป็นเรื่องยากพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดคุยได้ยินกันเขาแค่กอดเธอไว้ให้เธอรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงดรีมก็ทำลายความเงียบสิ่งเดียวที่จะแย่คือการไม่มีห้องน้ำอัญประกาศคู่อัศเจรีอัญประกาศคู่ลูน่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและตระหนักว่าเขาพูดถูกไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดจริงๆแต่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไม่อยากไปแล้วอัญประกาศคู่ฮ่าฮ่าฮ่าเขาหัวเราะกับความคิดเห็นของเธอเขาอาจจะคิดออกสำหรับสิ่งนั้นแต่สิ่งต่างๆคงไม่หรูหราเหมือนตอนนี้เขาถูกขัดจังหวะโดยใครบางคนคุณสามารถหาบ้านหลังเล็กกระทัดรัดและเรียกมันออกมาได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการตั้งค่ายนั่นและมีห้องน้ำแบบพกพาอัญประกาศเดี่ยวคุณเป็นอัจฉริยะดรีมเอาแต่เก็บความคิดของโซเฟียไว้กับตัวเองเขาสามารถทำให้พวกเขาประหลาดใจได้ในภายหลังดรีมกับลูน่าอยู่ด้วยกันสักพักเพราะอะไรจะสบายกว่ากันในที่สุดสิ่งต่างๆก็ร้อนขึ้นเล็กน้อยและพวกเขาก็ออกมามันเป็นสิ่งที่พวกเขาจะทำทุกเมื่อที่ทำได้มันค่อนข้างยากเพราะริดดิกไม่ชอบให้เธออยู่ในห้องของเขาพวกเขามีความสุขกันในขณะที่พวกเขาทำได้จนกว่าพวกเขาจะเรียกทุกคนมาที่ห้องนั่งเล่นริดดิกริดดิกเรียกพวกเขาทั้งหมดไปที่ห้องเขาอาจต้องการหารือในวันพรุ่งนี้ดรีมกับลูน่าลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอกพวกเขาพบกับแสงจ้าของไอริสมีอะไรเหรอสกาเลตกูปากรู้อะไรไหมอัญประกาศคู่ดรีมหัวเราะเบาๆแล้วนั่งลงลูน่าก็ตามมาเอาละฉันอธิบายให้คุณแล้วเด็กชายแต่ไม่ใช่สาวๆดังนั้นนี่คือแผนทั่วไปของเราอัญประกาศคู่ริดดิกเริ่มอธิบายให้พวกเขาฟังว่าเขาวางแผนจะทำอะไรไปที่ Enchanted Mountain ค้นคว้าสิ่งของและอะไรก็ตามที่พวกเขาสามารถทำได้โดยหลักแล้วเราจะไปเพื่อเด็กชายและเมื่อเขาได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วฉันวางแผนที่จะย้ายไปที่สองไปหนึ่งดังนั้นพวกคุณสามารถไปฝึกซ้อมที่สนามปรับระดับรอบๆได้สองดังนั้นฉันสามารถกลับไปฝึกตัวเองเสียเธอหายไปเกือบยี่สิบปีแล้วอายุยังน้อยอยู่เลยมีคำถามอะไรไหมริดดิกฉันคิดว่าเราจะสามารถฝึกเวทมนต์ที่สบายได้น่าจะเป็นโรงเรียนใช่ไหมฝันมีถ้าทุกคนสนใจเราให้คุณสมัครได้มันง่ายสำหรับทุกคนที่จะเข้ามาเพราะฉันแต่ฉันก็ยังอยากให้คุณผ่านการสอบเข้าอย่าถามฉันว่านั่นแหละคุณจะพบเมื่อไปถึงที่นั่นริดดิกสอบเข้าเหรอคุณรู้หรือไม่ว่ามันคืออะไรดรีมโยนคำถามไปที่โซเฟียอาจเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่การสร้างคาถาไปจนถึงการควบคุมมานาอาจจะสัมผัสมานาวิถีแห่งเวทมนต์ในโลกนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดพวกเขาคือฉันควรจะเริ่มควบคุมและสัมผัสมานาด้วยตัวเองแม้ว่าฉันจะมีคุณแต่อย่างน้อยฉันก็อยากจะเข้าใจแนวคิดเบื้องหลังทุกอย่างฉันเข้าใจแต่โปรดจำไว้ว่าฉันเป็นทักษะของคุณฉันใช้ความสามารถในการรับรู้และมีประสาทสัมผัสฉันแค่ใช้มันในนามของคุณคุณสามารถควบคุมและเข้าถึงสิ่งที่ฉันมีได้อย่างสมบูรณ์อย่ากลัวที่จะใช้มันโซเฟียพูดด้วยความมั่นใจและเธอก็พูดถูกเธอช่างเป็นฝีมือของดรีมไม่ใช่ว่าเธอจะไม่ไปไหนทำไมเขาไม่ควรใช้ทักษะเพียงเพราะมันอยู่ในรูปแบบอื่นขอบคุณโซเฟียแน่นอนหลังจากพูดคุยกับเธอดรีมก็มุ่งความสนใจไปที่หัวข้อที่อยู่ในมือฉันจะอยู่ที่ภูเขาไม่นานฉันแค่ต้องการข้อมูลนอกจากนี้ฉันกระตือรือร้นที่จะเริ่มต่อสู้ภูเขามีพื้นที่ล่าสัตว์หรือไม่เป็นไปได้ว่ามีหลายอันฉันไม่ได้ไปที่นั่นนานแล้วดังนั้นฉันไม่แน่ใจเอาละเรามาโฟกัสที่หมู่บ้านและเมืองหลวงกันก่อนดีกว่าถ้าสาวๆเริ่มจัดของและแพ็คของกันพรุ่งนี้หลังอาหารเช้าริดดิกลุกขึ้นและเดินออกไปหลังจากเตือนพวกเขาดรีมได้มอบกระเป๋าเดินทางให้พวกเขาเพื่อให้พวกเขาสามารถเก็บข้าวของได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็จะเก็บมันไว้เองเหมือนกับที่เขาอัญเชิญมาทั้งหมดสาวๆไปที่ห้องของพวกเขาเพราะตอนนี้พวกเขามีบางอย่างที่ต้องทำในทางกลับกันดรีมไปที่เวิร์กช็อปของเขาเพื่อเก็บทุกอย่างสิ่งของส่วนใหญ่ในโรงปฏิบัติงานเป็นเพียงขยะการทดลองเล็กๆน้อยๆและการระเบิดเล็กๆน้อยๆมากมายเขาเพิ่งรีดถังขยะขนาดใหญ่และโยนทุกอย่างลงในนั้นผ่านไปสองสามชั่วโมงก็ใกล้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วดรีมเก็บข้าวของที่ใช้การได้เสร็จแล้วก็โยนขยะไปด้านข้างเมื่ออาหารเย็นมาถึงทุกคนก็นั่งลงและกินไม่มีใครพูดอะไรจริงๆและเมื่อทานอาหารเย็นเสร็จทุกคนก็กลับไปที่ห้องเพื่อเก็บของให้เสร็จดรีมยังไปที่ห้องของเขาเพื่อจัดการของในนั้นด้วยเช้ามาถึงทุกคนตื่นเร็วกว่าปกติด้วยความกระวนกระวายใจเนื่องจากทุกคนตื่นเช้ามากพวกเขาจึงนำกระเป๋าออกไปที่ห้องนั่งเล่นทำอาหารเช้าและกินและเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นพวกเขาก็นั่งด้วยกันอีกครั้งทุกคนอิ่มกันหรือยังฝันเด็กหญิงพยักหน้าริดิกเตรียมพร้อมอยู่พักหนึ่งดังนั้นเขาจึงไม่ได้พูดอะไรตกลงฉันจะเก็บของและเตรียมเฮลิคอปเตอร์ให้พร้อมสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการทำดำเนินการเดี๋ยวนี้ฝันดรีมเดินออกไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวและเรียกเฮลิคอปเตอร์ออกมาเขาจึงบอกโซเฟียว่าเริ่มเลยโรเจอร์เฮลิคอปเตอร์ผ่านการเริ่มต้นลมพัดไปทุกที่และทำให้สัตว์ตัวเล็กๆตกใจกลัวดรีมจ้องอยู่สักพักก่อนจะเดินกลับเข้าบ้านไปเขาพบกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าและสิ่งของอื่นๆจึงเก็บไว้ทุกคนยังยืนอยู่รอบๆได้เวลาออกเดินทางแล้วทุกคนพร้อมไหมดรีมถามแล้วพยักหน้ากลับเอาละขึ้นชอปเปอร์กันเถอะทุกคนมองเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดินออกจากบ้านพวกเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ด้านนอกและหาที่นั่งเมื่อทุกคนอยู่ครบแล้วดรีมก็ออกคำสั่งโซเฟียเริ่มการผจญภัยกันเถอะโรเจอร์เสียงของเธอดังมาจากลำโพงของเฮลิคอปเตอร์ครู่ต่อมาพวกเขาก็เริ่มลอยขึ้นจากพื้นและขึ้นไปในอากาศทุกคนมองผ่านหน้าต่างไปที่กระท่อมเล็กๆที่เล็กลงเรื่อยๆทุกวินาทีที่ผ่านไปจนมองไม่เห็นอีกต่อไป ในที่สุดการเริ่มต้นใหม่ของพวกเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จบตอน